ถ้าเราสังเกตกันหุ้นไทยที่เริ่มปรับขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ ตรง bottom ที่เราขึ้นมาเนี่ยผมว่าเราก็ได้แรงหนุนจากเรื่องเดียวเลยนะครับก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวไทยนะครับเพราะว่าจริงๆเราก็คุยกันตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วนะครับเราก็บอกว่าเฮ้ย อย่าเพิ่งหมดหวังกับหุ้นไทยนะครับมันยังพอลุ้นได้อยู่นะครับโดยเฉพาะ การท่องเที่ยวไทยนะครับซึ่งปรากฏว่า ถ้ามาดูตัวเลขกันเนี่ยนะครับในเดือนมกราคมเนี่ยปรากฏว่าปิดเดือนไปเนี่ยนะครับ อยู่ที่3ล้านคนนะครับตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็3ล้านคนเนี่ยก็โตประมาณ 42% เทียบกับ ช่วงเดียวกันของปีที่แล้วก็โอเคนะครับโตประมาณ 42% นะครับแล้วปรากฏว่า ถ้าเรามาดูนักท่องเที่ยว5อันดับแรกเนี่ยนะครับปรากฏว่าจีน เฮ้ย เอาดีๆมาเยอะแล้วนะครับจีนวันนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 500,000 คนในเดือนมกราคมนะครับ 500,000 คนเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับ ช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ย ก็จะโตประมาณ 400% ฟังไม่ผิดนะครับโตถึง 400% เลยนะครับแล้วก็โดยสถิติแล้วเนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวของจีนเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมักจะสูงกว่ามกราโดยสถิติแล้วนะครับอันนี้คือรูป จำนวนนักท่องเที่ยวจีนนะครับในแต่ละปีระหว่างมกรากับ กุมภาพันธ์นะครับสังเกตไหมครับว่าอย่างเช่นในปี 15เนี่ย นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยอยู่ประมาณ 780,000 อันนี้เฉพาะจีนนะไม่ได้นับทั้งหมดนะครับแต่ถ้าไปดูมกราเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 560,000 เองนะครับ ไปดูปี 16 ก็เหมือนกันนะครับกุมภาพันธ์อยู่ที่ประมาณ 950,000 นะครับปรากฏว่ามกราอยู่ที่ 800,000 801,000 นะครับโอเคมีบางปีบ้างกุมมกราอาจจะลดลงมาเทียบกับกุมภาแต่ก็ไม่ได้เยอะมากก็ถือว่าใกล้เคียงกันละกันนะครับแล้วถ้าเกิดเอาแบบ ปีพีคๆเลยเนี่ยคือปี 18โอ้โห18เนี่ย เดือนเดียวเนี่ยนะครับจีนเข้ามาประมาณ 1.2 ล้านนะครับสูงมากเมื่อเทียบกับมกราเพราะมกราเนี่ยมาประมาณแค่ 970,000 เองนะครับแม้กระทั่งในปี 19เนี่ยก็ตัวเลขก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับหรือถ้าเกิดไปดูปี 23เนี่ยปรากฏว่านักท่องเที่ยวจีนมาไทยมา 150,000 ก็สูงกว่ามกราที่ประมาณสัก 91,000 ด้วยกันนะครับดังนั้นโดยสถิติแล้วเนี่ย กุมภานักท่องเที่ยวจีนดีกว่ามกรา ค่อนข้างแน่นอนนะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนอย่างที่เล่าไปก็คือว่าวันนี้เนี่ย ในเดือนมกราเนี่ยมาเที่ยวไทยเนี่ยประมาณสัก 500,000 คนก็มีโอกาสสูงนะที่ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ อาจจะมามากกว่าตัวเลขนี้อาจจะมามากกว่า 500,000 คนสนามถามว่าทำไมตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนในเดือนกุมภามักจะสูงกว่ามกราก็ต้องบอกตามตรงว่ามันเป็นปัจจัยเฉพาะโดยเฉพาะเรื่องของเทศกาลตรุษจีนนะครับที่วันนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับจีนเริ่มออกนอกประเทศมากขึ้นนะครับ ก็คาดหวังว่าเทศกาลตรุษจีนปีนี้เนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวจีนจะเดินทางมาเที่ยวไทยมากขึ้นอย่างน้อยเนี่ยขอให้ถ้าเกิดมันเร่งตัวได้มากกว่าเดือนมกราเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณที่ดีต่อเนื่องนะครับเราเลยเห็นว่าทำไมช่วงนี้หุ้นไทยถึงเริ่มปรับขึ้นมานะครับโดยเฉพาะหุ้นพวกสายการบิน นะครับสนามบินอย่าง AOT นะครับหุ้นค้าปลีกอย่าง CPALL Home Pro พวกนี้เริ่มปรับขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมหุ้นไทยช่วงนี้ถึงปรับขึ้นมาได้ outperform มากกว่าเพื่อนๆนะครับ